เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อเรื่อง ก้าวแรกที่ต้องเรียนรู้ชีวิต ที่ตำบลด่านใน อำเภอด่านขุนทด เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพร้อมกับสายลมร้อนและฝนตก บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวังปนความห่วงใย ชาวบ้านต่างวุ่นวายเตรียมตัวส่งลูกหลานออกไปเผชิญโลกกว้างในช่วงเปิดเทอมใหม่ รถคันหนึ่งจอดหน้าบ้านขนของใช้จำเป็น มุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่ สาวน้อยวัย สิบแปด ปีจากตำบลด่านในมองออกไปนอกหน้าต่างรถกระบะของพ่อ ขณะที่ท้องนาทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตา เธอสอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดังที่กรุงเทพ ความฝันที่เธอวาดไว้ตั้งแต่เด็กกำลังเริ่มต้น แต่หัวใจก็เต้นแรงด้วยความตื่นเต้นปนความหวาดกลัว ลูกเอ๋ย อยู่กรุงเทพต้องระวังตัวดีๆนะ อย่าไปไหนมาไหนดึกดื่น แม่กำชับด้วยน้ำตาคลอ ขณะช่วยยกของขึ้นหอพักเล็กๆ ห้องพักขนาด สี่คูณสี่ เมตร คือโลกใหม่ของเธอ เพื่อนร่วมห้องจากจังหวัดอื่น ยิ้มทักทาย วันแรกในเมืองใหญ่เธอต้องเรียนรู้การนั่งรถเมล์ที่แออัด การต่อรถไฟฟ้าที่วุ่นวาย และการจัดการเงินค่าขนมที่แม่ให้มาอย่างจำกัด เธอบอกตัวเองว่า ถ้าท้อตอนนี้ความฝันจะไปถึงไหน วันนี้เหนื่อย แต่กูจะไม่ยอมแพ้ ไอโยงสู้ชีวิตในเมืองหลวง ส่วนทางด้านไอโยงหนุ่มร่างสูงจากด่านใน เพิ่งจบมัธยมปลาย และเขาเลือกที่จะออกมาหางานทำในกรุงเทพ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว ชีวิตที่เคยเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนสมัยเรียนกลายเป็นแค่ความทรงจำ หนุ่มโย่งต้องฝึกอดทนและความเหนื่อยที่แทบล้มทั้งยืน สายลมแห่งความหวัง เดือนมิถุนายนในตำบลด่านในไม่เพียงนำพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่หนุ่มโย่งและเธอคนนั้น ยังพัดพาความฝันของเด็กๆอีกหลายคนให้โบยบินไปไกล บ้างก็สะดุดล้ม บ้างก็ลุกขึ้นใหม่ พ่อแม่ที่ยืนมองลูกๆออกเดินทาง ต่างภาวนาในใจให้ลูกแข็งแกร่งพอเผชิญโลกกว้าง นี่คือ ห้า ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ก้าวแรกที่ต้องเรียนรู้ชีวิต หนึ่ง การเริ่มต้นใหม่มักมาพร้อมความรู้สึกผสมปนเป ทั้งความตื่นเต้น ความหวังและความห่วงใย ตัวละครสาวน้อยรู้สึกตื่นเต้นที่สอบติดมหาวิทยาลัย และได้ทำตามความฝัน แต่ก็มีความกลัวและแม่ก็เป็นห่วง เช่นเดียวกับครอบครัวที่ต้องเตรียมตัวส่งลูกหลานออกไปเผชิญโลกกว้าง ความรู้สึกเหล่านี้เป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต สอง ความอดทนและความมุ่งมั่นคือกุญแจสำคัญในการเผชิญอุปสรรค สาวน้อยต้องเรียนรู้การเดินทางในเมืองใหญ่ที่วุ่นวายและบริหารค่าใช้จ่ายที่จำกัด เธอบอกตัวเองว่า ถ้าท้อตอนนี้ความฝันจะไปถึงไหน และวันนี้เหนื่อย แต่กูจะไม่ยอมแพ้ นี่แสดงให้เห็นว่าการมีทัศนคติที่มุ่งมั่นจะช่วยให้เราก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ เช่นเดียวกับไอ้โย่งที่ต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าจากการทำงาน เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว สาม การปรับตัวคือสิ่งจำเป็นในสภาพแวดล้อมใหม่ เมื่อย้ายจากชนบทสู่เมืองใหญ่ สาวน้อยต้องเรียนรู้การนั่งรถเมล์ การต่อรถไฟฟ้า และการจัดการเงิน นี่คือทักษะใหม่ที่ต้องเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในเมือง ซึ่งแตกต่างจากชีวิตเดิมโดยสิ้นเชิง สี่ ความรักและความห่วงใยจากครอบครัวเป็นพลังใจสำคัญ แม่กำชับด้วยน้ำตาคลอว่า ลูกเอ๋ย อยู่กรุงเทพต้องระวังตัวดีๆ นะ อย่าไปไหนมาไหนดึกดื่น และพ่อแม่ที่ยืนมองลูกออกเดินทาง ต่างภาวนาในใจให้ลูกแข็งแกร่งพอเผชิญโลกกว้าง สิ่งต่างๆ เหล่านี้แสดงให้เห็นว่ากำลังใจและการสนับสนุนจากครอบครัว เป็นแรงผลักดันให้ลูกหลาน กล้าที่จะออกไปเผชิญโลกกว้าง ห้า ชีวิตคือการเรียนรู้และการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงก้าวแรกของการเรียนรู้ชีวิตของคนหนุ่มสาวที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยที่มุ่งมั่นกับความฝัน หรือหนุ่มโย่งที่ออกไปทำงานเพื่อครอบครัว ชีวิตคือบทเรียนที่ไม่สิ้นสุด บางคนอาจจะสะดุดล้ม แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นใหม่และก้าวเดินต่อไป ที่มา หนุ่มกบ เค โอ โอ เค เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ภาคที่สอง ติดตามฟังเรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สองได้ที่นี่ ทุกวันจนกว่าจะเลิกเขียนจ้า